โอ้ไม่แล้วครับ โอ้
กลัวอยู่
ป้าอย่างไรเนี่ย
กระโหก
ปลากระโหกโอ้ตัวใหญ่เนาะ อืม ปลากระโหกใหญ่ครับ
ท้องน้ำหนักหลาย
โอ้ เบิ่งครับ อือหือ
น้ำหนักหลาย
นะ สองคนนะครับ เบิ่ง
น้ำหนักหลาย
อือหือ ใหญ่ครับไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนสั่ง ใหญ่ครับนะครับ
นี่อยู่ประมาณสิบสามกิโล
อือหือ
แพ้จอยอยู่ประมาณสิบสองสิบสามกิโล
เออ
เสื้อเสื้อผมน่ะแพ้จอย
อ้าวตัวนี้นะครับ สิบห้าโลครึ่งนะครับ
โอ้โห ปลากระโหกใหญ่ครับ
มาแล้ว
แจ๋วเลยเถอะ
น้องเต่าครับน้องเต่า
เนื้อจอยแล้วเนื้อจอยแล้วไปสบายมากเลย
<laughs> น้องเต่า
เวลาบ่ได้เอา
อืม
จอยเว้ยเก่งกว่าจอยเว้ยเนาะ
คือมาเอาสมุดกับปากกามาเขียนว่า
อืม
เออ
คนนั้นได้จักโลคนนี้ได้จักโลเดี๋ยวนี้
มัน ตัวนี้เนาะเนื้อนอกเว้ยตัวว่า เฮ้ยเอามามึงมาแลนออกซ้ำกันครับ
ปลากระโหกครับผมสิบห้าโลครึ่งครับผมน้องเต่านะครับ นี่ครับผม
ในจักโต้ละเซียน
ผมมีรางวัลนะครับ
ทั้งหมดในจักโต้ละ
โอ้โห
ขอโทษด้วยค่ะเด้อแซวเล่นๆดอกจ้า
นะครับครับ
เออ
มันหมาแล้วครับ
มันมันมัน
น่ารักคือคนเจ้าของได้
โอ้ยก็ คนเจ้าของซุปเปอร์หมันด้วยเนาะ
<laughs>
โตบักใหญ่
อืม